กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ หลังจากที่กลับมาแต่ไปลิ้นอยู่เวกนำเขาสาวนิมเขาบ่ท้องบ่สดกะ มื้อนี้น้องเค้กสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะทุกคน นี่ หน่อไม้เฮามาแล้วกะ เฮาซื้อมาเลยเนาะ อันนั้น เฮาเฮาไม่ได้ไปหาเลย ถ้าไปหาก็ได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ไปหาเฮาก็เลยหน่อไม้อันนี้มันสิเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวานหน่อไม้ไผ่บ้านหวานนะทุกคน เฮาแกงมันก็สิจืดง่ายเฮาก็เลย มาก็ไปมีได้ไปหาเนาะอากาศมันก็ร้อนเฮาก็ซื้อมาเซโล โลสี่สิบพันอันนี้นะ ซื้อมาเท่าก่อนนะโลหกสิบเธอมาที่นี่ โลสี่สิบมื้อนี้เฮาสิมาใบหน่อไม้แกงกันเนาะทุกคนนี่เครื่องแกงเพิ่นก็มีนะทุกคน นะเขาเจ้าเฮ็ดมาเพื่อแล้วเรียบร้อย มีทั้งมะอือเทกะตันแล้วก็ มะโบก ผักสะแงะไห้แล้วก็มีผักสะเยงแรกนี่ ผักสะแยงน่ะก็มี หอมๆเลย ห้าสิบใบเปิมเสื้อนี้ ทำไมล่ะ นี่ทุกคน หน่อไม้ก็สามสามโด่งเท่าเลยนี่แหละ นี่ หน่อไม้สามโด่งนะทุกคน อื้อหือ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสิไป เสิร์ฟข้าวจากมาฝานเนาะบัดนี้เฮาก็สิฝานหน่อไม้นะ ฝานบอกมันก่อน ตอนนี้เฮาก็ ยังนึ่งข้าวอยู่นะทุกคนค้างหดข้าวปลาไว้ นึ่งข้าวสุกเฮาจังต้มเนาะแล้วเฮาจึงสิมาแกง เฮาสิฝานไว้ เฮาฝานตอนใหญ่ๆเลยนะทุกคนมันจะ กินเป็นตาแซ่บ <coughs> นี่ได้หลายเติบทุกคน แล้วเฮาจังค้างเนาะข้าวสุกก่อนมาทุกคนบัดนี้เฮาก็นึ่งข้าวสุกแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอา หม้อหน่อไม้เฮานี่ไปค้างไว้เนาะต้มให้มันจืดแล้วเฮาจึงสิแกง มาทุกคนบัดนี้เฮาก็สิมา ตำยานางอื้อลืมจงเขาเบอร์แล้วนะ ยานางเขาก็แถมเพิ่นนะทุกคน ยานางค่อยเอามามื้อนั้นน่ะงามงามทุกคน แต่อันนี้เป็นยานางที่อันเบิ่งค่อยซื้อหน่อไม้นะเขาเฮ้อเขาแถมเฮ้อนะ
ป้าเจ้าเม็ดหรือป้าเขาก็มาแล้ว
คือเขิงเซอร์แล้วทุกคนไอ้มีทั้งเห็ด มาโบะมาอื้อนี่ เฮาก็ตัดอันนั้นมันออกทุกคนเอ้ย ตัดตีนมันออก เห็ดก็คือเขาแซมมาให้แล้วแล้วมาบาน
ก็เม็ดใบละ
อืมก็หมดแล้ว เขาเบิกก็มาแล้ว
ซื้อไปให้ลูก ป้าเอาปืนมันนี่แหละ
ข้าวตำข้าวเบิกนะ เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็ตำข้าวเบิกอะ สีแรกแล้วเนาะ ข้าวเบิกกับมะเพชรเขาสิตำน้ำเดียวนะแต่ว่าเราตำมัน ข้าวเบิกแรกก่อนเราจะตำมะเพชรเซอร์น้ำ นี่เราสิแกงทำไมกินแรกนะทุกคน มะเผ็ดนี่น่าสิอ่อนๆอยู่นะทุกคน ที่แม่ซื้อซื้อแล้วนะ เดี๋ยวสิซื้อมะเผ็ดที่เราซื้อมามันก็จะเผ็ดอยู่ นี่ มาฮอนเราก็แกงหน่อไม้เลยนะทุกคน มาถึงเราก็แกงหน่อไม้เลย นี่ เอาเทสเส้นอยู่นี่ ตอนมาตาที่สตาร์บอร์ดผมเลย นี่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวห้าสิซิมมือไม้ห้าว่าจืดแล้วบ่เนาะ นี่ ย่างเว้ยยังไม่จืด เอาสิเย็นน้ำนะ เย็นน้ำโอ้เนาะ เป็นน้ำ เดี๋ยวห้าสีเป็นต้มอีกคนนะทุกคนให้มันจืดแล้วห้าจังสิเซอร์เขาเบอร์เนาะนี่เคิงคือห้า เซอร์มันก็เก็บไว้แล้วเรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้วมีแต่ทาใส่เลยทุกคน ควันทุกคนเลย ผมก็เปิดกันแรกไปเลยเนาะ ข้าวสิใส่น้ำเนี่ยก่อนเขาอื่น อื้อหือ อื้อหือ ปลาแดะอยู่ไหน นี่ใส่แล้วนะทุกคน ข้าวซีใส่มะเขือ เฮาสิใส่นี่ก่อนนะทุกคน ถ้าอีกจักหน่อยจังสิเอาข้าวเบอร์ลง มาทุกคนบัดนี้เฮาสิ เฮาเสิร์ฟข้าวเบอร์แล้วเนาะเฮาสิเสิร์ฟข้าวเบอร์ น้ำเขียวเลยทุกคนอันนี้เถอะ อันนี้ก็คือผักสะเงงหน้าที่เฮาล้างแล้วแล้วนี่คือผักสะเงงไห้นะทุกคน เดี๋ยวเขาเบอร์ไหว้ผู้จักหน่อยก่อนเฮาจังซื้อเนาะเฮาสิป่งผู้เฮาจังซื้อ นี่ทุกคนมื้อนี้น้องเค้กอะ แกงหน่อไม้เนาะ นี่ มีทั้งเห็ดกระตั้นมาโบบแล้วก็มาอื้อนี่เฮาเซอร์ค่ะตอนนี้กับน้องเค้กกับ น้องเค้กได้ใส่เต่าแล้วนะทุกคนน้องเค้กสิบ่ได้ใส่ฟืนเลย พูดและอันนั้น ผมมีเงินซื้อถ่านเพื่อจะเงินไปดังไปดังเตาไฟเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้นะ ดังเตาที่มันสบายนะทุกคนเฮาเฮ็ดกินเพื่อกับมันสุกไวไฟกะ เฮาสิเสิร์ฟน้ำตาลเนาะทุกคนจักหน่อย ฮ้อนอะไรนะ ยามนี้ก็มีผักสะแยงหน้าเลยทุกคน หอมเนาะ นี่เอาผักสะแงงไห้กับผักสะแงงหน้าลงไป อืม หอมเลย บัดนี้ก็มาเบิ่งเนาะทุกคนหลังจากที่เฮาเสิร์ฟผักสะแงงผักสะแงงแล้วก็ อื้อหือหอมหอมเลยทุกคนนี่แกงหน่อไม้นะ อื้อหือ น่ากินแบบนี้นะเป็นตาแซ่บแท้ อืมนี่ หอมเลย อื้อหือแซ่บ ขนาดเลย วันนี้ข้าวกับสีป่งเนาะ มาทุกคนวันนี้ข้าวสิมาตักแกง อื้อหือนี่ อื้อหือ อื้อหือ ว้าว นี่ทุกคน เรียบร้อยมาเด้อทุกคนกินข้าว กินข้าวแลงเนาะค่ำแล้วกินข้าวแลงกับแกงหน่อไม้ แม่กินบ่ แต่ละเธอคือได้กินผู้เดียวทุกคนเลยเพราะว่า ค่อยสิกินข้าวตะเว้นเนาะเวลาค่อยถ่ายคลิปค่อยก็เฮ็ดแล้วก็กินเลยอีพอก็ทันได้มาแต่โซน แม่ยี่ตาก็เอิ้นขึ้นมาให้เรากินแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าสิกินตำหลัง อื้อหือ ฮ้อนๆเลยข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน ใช่ไหม อืม ไม่ทำเออผม อื้อหือ ใช่ปะ คำสุดท้ายทุกคน เห็นไหม อื้อหือหอมเลย ทุกคนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้กับมีเพื่ออะไรเนาะน้องเค้กแค่แกงหน่อไม้เพื่อ สำหรับคลิปนี้น้องเค้กก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย